ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังมาตลาด <laughs> แล้วก็เรามาตอนเช้า ถวายสังฆทานแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้แต่งหน้านะคะ แล้วก็ทำการนะคะ ทาครีมนะคะ ลงไปตลาดก่อน เพื่อเพิ่มความขาวและความกระจ่างนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็สิวนะคะ อันนี้เราลงตลาดคิ้วอะไรก็ไม่ต้องเขียนนะคะทุกคน ง่ายๆค่ะ แล้วแต่งในรถนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้เรานะคะก็จะทาครีมสักแป๊บนึงนะคะสักนิดนึงนะคะ คิ้วเราอาจจะหายไปนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าก็ ไปซื้อปลา ไปซื้อปลาปล่อยนะคะทุกคน คิ้วไม่ต้องก่อนก็ได้นะคะ เอาปัดแก้มไปก่อน มาตลาดเดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนดู นี่มาตลาดค่ะ มาตลาด แล้วก็ มีครีมกันแดดอย่างเดียว ก็เดี๋ยวจะไปตลาดแล้วนะคน ใส่แมสปิดหน้า ไม่ต้องสวยมากนะคะ สวยพอประมาณค่ะ เดี๋ยวก็ไปกัน บ๊ายบายทุกคนนะ แค่นี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ มากมาย